ซึ่งทางด้านของศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้มีการประชุมและปรึกษาคดีที่สำคัญและเกี่ยวกับคดีของสังคมให้ความสนใจ จากกรณีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล ผู้ร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นพิจารณาและวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสาม ซึ่งก็ได้มีการกล่าวอ้างว่าการดำเนินกระบวนการและมีมติเลือกประธานของกรรมการปปช.ของนายสุชาติ ตระกูลเกษมสุข ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นไปตามหลักทั่วไปของการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งนอกจากนั้นทางด้านของศาลรัฐธรรมนูญนั้นยังได้มีการพิจารณาถึงคำร้องจากกรณีของนายวัฒนาเมืองสุข ผู้ร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาและทำการวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสาม โดยได้มีการกล่าวอ้างว่าเมื่อการพิจารณาและพิพากษาคดีของศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และศาลฎีกา ซึ่งได้มีการนำเอาพยานและหลักฐานที่ได้มาโดยมิชอบเข้าสู่การพิจารณาคดีของผู้ร้อง ซึ่งไม่ชอบด้วยกฎหมาย ประมวลกฎหมายวิธีการพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อยยี่สิบหก และการพิพากษาลงโทษผู้ร้องนั้นไม่ชอบด้วยประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ซึ่งได้เป็นบทบัญญัติที่ใช้ในการบังคับขณะที่ผู้ร้องกระทำความผิด หรือการขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา สาม วรรคสอง มาตรา ห้า วรรคหนึ่ง มาตรา ยี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบแปด และมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ วรรคสอง โดยศาลนั้นก็ได้เห็นว่าผู้ร้องนั้นไม่อาจจะยื่นคำร้องดังกล่าวนี้ต่อรัฐธรรมนูญ มาตรา สองร้อยสิบสาม และศาลรัฐธรรมนูญนั้นก็ได้มีมติเป็นเอกฉันท์เพื่อให้มีคำสั่งในการไม่รับคำร้องไว้พิจารณาในการวินิจฉัยนี้